อ่ะโมเมนต์น่ารักมุ้งมิ้งครับของคนคู่รักคู่นี้นะฮะอย่างนักแสดงสาวคุณแม่ลูกหนึ่งครับอย่างก้อย รัชวิน และก็คุณพ่อนะฮะอย่างพี่ตูนบอดี้สแลมครับที่ล่าสุดใน อินสตาแกรม มักจะอวดรูปสวยๆ หลังพาครอบครัวเนี่ยลัดฟ้าปักหมุดไกลถึงประเทศอังกฤษครับและนอกจากโมเมนต์ความอบอุ่นของครอบครัวแล้วครับยังได้เห็นความหวานจากคุณพ่อคุณแม่ ที่มักจะมีดินเนอร์หวานๆครับรวมถึงแคปชั่นนะฮะที่ทำเอาแฟนๆหลายคนถึงกับเอะใจ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับจากการเซอร์ไพรส์วันเกิดของพ่อตูน สาวก้อยครับได้เผยสิ่งที่พ่อตูนขอเอาไว้นะฮะก็คือขอน้องให้ทะเลเพิ่มอีกคนหนึ่ง กระทั่งล่าสุดครับแม่ก้อยได้โพสต์ภาพเผยใบหน้าสวยๆ ขณะที่กำลังเดินทางครับพร้อมแคปชั่นเด็ดๆนะฮะได้มาจากหนุ่มบอยปกรณ์ครับซึ่งหลังเพิ่งประกาศเปิดตัวแฟนสาวกับเฟย์ไปนะฮะโดยคุณก้อยครับได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่ามิถุนาแล้วมีลูกแล้วหนึ่งแต่อีกสักพักจะมีสองนะครับแล้วก็ก็วงเล็บด้วยนะว่ายืมแคปชั่นเนี่ยมาจากคุณบอยปกรณ์คนมีแฟนสักทีนะฮะซึ่งหลังจากที่แชร์โพสต์ไปครับแฟนๆต่างก็เข้ามาคอมเมนต์กันยกใหญ่ว่าอีกคนกำลังจะมาใช่ไหมคะแม่ก้อย มีเลยค่ะจะได้โตทันกัน จะได้เลี้ยงรวดเดียว
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ